สบายดีปะลุง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง พบพ้อกันอีกแล้วปะลุงเอ้ย กับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนา ในบรรยากาศยามเช้าๆ ปะลุง มื้อนี้บ่าวขวัญก็สิไปแหย่ไข่มดแดงปะลุงเอ้ย มารอลุ้นรอชมกันว่าสิได้หรือบ่ ไปกับน้องมวยปะลุงเอ้ย ก็หลายคู่หลายคนเนาะมื้อนี้
เปลี่ยนไหม
ไปไสน้องมวยเฮามื้อนี้ ไปไสมื้อนี้
หาแหย่ลุงเอ้ย ขี้ซบ รู้สึกว่าขี้ซบตาย ลิสักแหงเมื่อคืนเลย
บ่ได้อาบน้ำปะลุง <laughs> พายุเข้าทางฝั่งลาวหั้นเนาะ เพราะว่ามื้อคืนนี้ บ่จักฝนตกฟ้าฮ้องปะลุงเอ้ย ขนาดเลย พอมายามมื้อเช้าปะลุง ก็ไปหาแหย่ไข่มดแดง ลมๆ นั่นนี่ดีได้ปะลุงเอ้ย เพราะว่ามดแดงมันก็สิหนาวเนาะ มันก็สิขบเฮาบ่ได้
สิไปทางใดอันนี้ค่ะ ขึ้นทางใด ลงทางใด
แต่ก็ไปพ้อกันอยู่พู้นแหละปะลุงเอ้ย ไปกันเลยปะลุงบาดนี้
มันอยู่แถวเฮือนเราเด้
ป๊าโธ่
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ป้าสร้างก็สิไปแหย่ไข่มด ก็บ่เคยจักเทื่อตั้งแต่เกิดมาครั้งแรก
เป็นแนวใด เคยหลายเทื่ออยู่พี่น้อง
คือถือไม้เดียวนะ
ครั้งแรก
สังเกตท้องฟ้าปะลุงเอ้ย
บรรยากาศดี บ่เห็นหน่วยตะเวนพี่น้องเอ้ย
ฝนก็สิตกพอฝนบาดนี้
หนาวก็หนาว
เพราะว่าพายุเข้าเนาะ เข้าทางฝั่งลาวเฮามื้อนี้ น้องมวยเลยชวนเอาบ่าวขวัญว่าไปหาแหย่ไข่มดแดง ก็มารอลุ้นรอชมกันว่าสิได้หรือบ่ปะลุงเอ้ย โอ้ย ท้องฟ้า สังเกตด้านนั้นปะลุง แม่น้องเดือน จะได้ก็ไปเบิ่งไปชมกันตอนอยู่โคกก็แล้วกันเนาะปะลุง เพราะว่าเผื่อเฮาสิไปฮอดมันก็ประมาณครึ่งชั่วโมงปะลุง เผื่อสิไปฮอดโคกเนาะ จะได้ก็ไปพ้อกันอยู่โคกพู้นแหละปะลุงเอ้ย มาฮอดโคกเป็นที่เรียบร้อยปะลุงเอ้ย สำหรับหาแหย่ไข่มดแดงบาดนี้ พากันเตรียมมาถังกันอย่างเดียวปะลุงเอ้ย เจื้อหยัง บ่มีแล้วเฮ้ย เริ่มเห็นแล้วปะลุง มารอลุ้นรอชมกันบาดนี้
โอ้ย มีแต่น้ำจ้ะนี่ เกิดไปด้วยน้ำ
ป๊าด ฮังนะ โอ้ บ่มีปะลุงเอ้ย คือสิบ่เถิงฮังนะ เริ่มเห็นอีกแล้วปะลุง ลุ้นกันบาดนี้ เพราะว่าแหย่ไปสองฮังแล้วบ่มีพอไข่เลย
เบาแท้ กันเห็นไหม
โอ้ บ่ได้ แหย่กันอยู่ดีๆ ปะลุงเอ้ย เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด ฝนตกกะทันหันปะลุง ฮะ ป๊าด ฮังใหญ่ กลายเป็นฮังแปเพิ่นว่า โอ้ย ก็แน่ทางหลังมันเห็นมันใหญ่เนาะ น้องมวยหายปะลุง หายเพราะว่าบ่าวขวัญตั๋วเพิ่นว่าฮังใหญ่ เนี่ยบ่าวขวัญเห็นฮังใหญ่อีหลีปะลุงเอ้ย สังเกตหน้าน้องมวยปะลุงเอ้ย เพิ่นว่าบ่าวขวัญตั๋วเพิ่น น้องแท้บ่ได้ตั๋วดอกปะลุง บ่าวขวัญก็เห็นฮังใหญ่อีหลี ต่างแต่ว่า <laughs> มันเป็นยวงเป็นอันนั้น <laughs> ผิดกันกลางโคกปะลุง น้องมวยเบิดแนวแหย่แล้ว เบิ่งดูน้องมวยได้เท่าไหร่ ให้ปะลุงเบิ่งดู สังเกตปะลุง หามาตั้งโดนตั้งนาน บ่าวขวัญสิให้ปะลุงเบิ่ง ไข่มดแดงเฮา ตอนนี้น้องมวยกำลังซูนบ่าวขวัญแฮงปะลุงเอ้ย น้องมวยเพิ่นมาแล้วปะลุง บ่าวขวัญเห็นแล้ว นี่มาพี้ก่อน สุดยอดเลยปะลุงเอ้ย เพราะว่าบ่าวขวัญเห็นไว้แล้ว บ่าวขวัญไปงะเบิ่งฮังมาแล้ว สุดยอด สุดยอดน้องมวย
มันไปสุดยอดเลยระวัง
นั่น นั่น
บ่าวขวัญระวังหูเจ้าโลด
นั่น
เออ ไม่ใช่
ข้อยไปงะมึงแล้ว เออ
เออ ใช่แม่มัน
โอ้ย ข่อยงะแล้ว นี่ๆ เบิ่งแน่นี่ กอดกันอยู่นี่แนม เห็นบ่นั่น ตกแล้วนั่น เห็นบ่ สังเกตบ่ลุง ไข่มัน โอ้
ใบตาย
ป๊าด นี่ๆ ปะลุง ไข่ เริ่มกันเลยปะลุงบัดนี้ มวยให้บ่าวขวัญเอาไม้แหย่ เออ เออ ไป เบิดแล้ว ป๊าด มดแดงขบบ่าวขวัญเลยปะลุง เพิ่นว่ากันว่าฝนตกนี่มดแดงบ่ขบ แต่ตอนนี้บ่าวขวัญนั่นโดนแล้ว ป๊าด ตัวนี้
แย่มันถือลูกกระตา
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย สังเกต หมวย น้องหมวยย่านมันแตก สังเกตไข่มดแดงปะลุง เคาะเจ้าก็เคาะนำติ ป๊าด ฝนตกมากะทันหันปะลุง บ่ค่อยใส่ปะลุงเบิ่งบาดนี่ ในกระต่าเอาลงดูน้องหมวย ป๊าด ไข่ปะลุง อุ้ย น้องหมวยก็ให้บ่าวขวัญถังจนแตก
แย่ๆ แค่นี้
โอ้ย ออกสีหนักๆ ปะลุง น้องหมวย ระวัง ป๊าด ไข่ตกลงแล้ว
โอ้ย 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 หางหมางมาแล้ว
อุ้ย หมวยแหย่บ่เป็นปะลุงเอ้ย
บ่ มันหมางไว้หางมัน บ่พอ เพราะว่าเขามันเลยเด้ มันแหย่เนี่ย
ตอนนี้ฝนตกห้ำแฮงแล้วปะลุง ฝนตกแฮงเนาะ ในระหว่างเฮาแหย่ไข่มดแดงปะลุงเอ้ย น้องหมวยก็ยังยืนแหย่อยู่พู้นแหละ บ่าวขวัญก็สิได้ปิดคลิปไปก่อนปะลุง เพราะว่ามันสิเปียกเนาะ โทรศัพท์เฮาสิเปียก ฝนตกแฮงขนาดเลยตอนนี้ กำลังแหย่ไข่มดแดงมันปะลุง กำลังม่วนกำลังมัน บัดว่า ป๊าด ไข่ตกปะลุง
มันบ่ออก
ตอนนี้บ่าวขวัญกับน้องหมวยกำลังเมาปะลุงเอ้ย เมาแหย่เอาไข่มดแดงปะลุง
เก็บน้องหมวยได้เลย
มันบ่มีไผเห็นเนาะ สังเกตลีลาการแหย่ไข่มดแดงของน้องหมวย มาแต่ก่อนเนาะ เฮาหายกันมาปะลุงจนสุดโคก พอได้ไข่มดแดงแล้ว เออ ไข่แน่ สังเกตมีแต่มดส้มปะลุงเอ้ย บ้านเฮาเอิ้นมดแดงหรือว่ามดส้มเนาะ อันเดียวกันปะลุง
มดแดงส้มปะลุง
ฝนตกแป๊บเดียวหนึ่งปะลุง สังเกตน้ำขัง โอ้ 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 ระวังน้องหมวย ระวัง มาเบิ่งใกล้ๆดูน้องมวยบาดนี้ จากที่แหย่กันมา ป๊าดโธ่ มีแต่แม่ปะลุง ปงลงน้องมวย นี่ สังเกตปะลุง มันเป็นอีสังกะแน่อันนี้ ป๊าดโธ่ ไข่มดแดง ไข่มดแดงปะลุงเอ้ย ให้น้องมวยเพิ่นไปแหย่กันต่อบาดนี้ พู้น พู้น ให้หักใส่โลดว่าซั่น คือเว้าง่ายแท้น้องมวยนี่ มาพ้อกันแล้วปะลุง ได้ยินว่าเพิ่นลงทีบว่าซั่น มาเบิ่งดูไข่มดแดงบาดนี้
ลงทีบลงแดน จักบ่จักทางออก
ป๊าดโธ่
โอ้ย ไปทางใดก็บ่ได้บาด
ขนาดเลยปะลุงเอ้ย ไข่มด ลงทีบเพิ่นว่า
ลงทีบ คันสิไปทางนั้นเพิ่นไปเห็นเถียงนะ หาจะเถียงผู้ใด
บ่แม่นพายุมันมาแฮงบ่ พอฝนตกแฮงก็ดอกเฮามาเนาะ
ฝนตกแฮงจนสิเปียก
ตอนนี้กำลังเอิ้นหากันปะลุงเอ้ย หลงกันเลย
สิได้ฮุบเอาไข่มดแดงอีกแล้วเนาะ
ห้วย น้องมวย ระวังเด้อ เจ้าแห่งโตคนโตใหญ่นะฮะ
ลงก็บ่เจ็บแต่เจ็บอุ้มปุ้ยน่ะ เดี๋ยวย่างมานี่นี่บ่ฮู้จักหยังบ่ได้แนมไปก็แบบแป้น
เพิ่นว่าไปหาขี้ซี่ก็จนฮอบโคกฮอบแดนบ่เคยลง ปะลุง มันมาลงแถบใกล้ปะลุงเอ้ย กำลังเอิ้นหากันปะลุงเอ้ย
บ่ฮู้จักทางออก
ป๊าด ทางนี้ปะลุง สังเกตน้องมวย
เมื่อยแล้ว
แทบสิบ่ไหว
เปลี่ยนแล้ว เห็นสองฮังนี่เลย
ฮะ
มันเป็นสองฮังนี่
เออ เห็นสองฮังปะลุงเอ้ย
ได้ยังไง แต่บ่เห็นเลย
ป๊าด ไปได้น้องมวย
ตึง
ยังตึง
ไข่
ไข่ยัง
ไข่มดแดง
ฮะ
อันนี้คือหอยปะลุง ว้าว ตกคันกกอันนี้
เปลี่ยนมาเป็นฮังที่สองปะลุงบาดนี้
โอ้ย โอ้ มีแต่แม่เป้งมัน
สังเกตกันเลยปะลุง ป๊าด
เฮ็ดได้แม่เป้งมันสิบ่ไป
ป๊าด น้องมวย
แม่เป้งมันสิบ่ไปบ่
แม่เป้งก็มีปะลุงเอ้ย
เอาออกดู แม่บัวแดงใบอีหยังนี่ ไม่ก็สีแดง
ได้ยินว่าเขาเอิ้นน้องมวยเอิ้นเฮ็ดหยังวะ
เขาแดงมันได้
ว่าจั่งใด
นักแท้
นักหยังน้องมวย
นักไข่มดแดง
บอกว่าสิพาไปเบิ่งกันเลยปะลุง ป๊าดโต
บ่เห็น
บ่มีไผเห็นปะลุง ต่ำๆนี่นะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ้ย
ป๊าด
หาไม้มาพึ่งลงนี่หาไม้มาเฮ็ดได้นี่ลงนี่
ฮะ
หาไม้มาทับตัวนี้ลงเฮ็ดจังซี่นี่เขาจะสิแย่ง่าย
ว่านั่นน่ะบ่ น้องมวยเพิ่นออกแผนการแล้วปะลุง
เบื้องหนึ่งก็เอาไม้อันนั้นลงเบื้องหนึ่งก็ทางปลาลุงเบิ่ง
น้องมวยว่าทางเดียวนี่ถ้าได้เต็มกระตา
บ่นี่เอาคือไม้ลงทับไม้อันนี้ต้นนี้นี่ลงนี่
เออ
บ่มันหักไข่ฮะ
ป๊าด หากับไข่ปะลุงเอ้ย
บ่เอา
แต่พ่อจะ อุ้ย อุ้ย น้องมวย
บ่เอา มันหักกับไข่นะ ไข่น้อยๆนี่แหละ นี่ก็แม่มันอยู่แหละ พอเด้อ
ป๊าดโต เอาสังเกตเบิ่ง
สังเกตเบิ่ง
อุ้ย หากับไข่น้องมวย แม่นแท้เขาเป็นหาปลาไว้ โอ้ยเนาะน้องมวย
ทำไมคนบ่มาเห็น
ขนาดเลย
มันหากับไข่ใส่ไม่
เราก็สิเริ่มกลับกันเลยปะลุงบาดนี้ มาเบิ่งมาชมกันบาดนี้สิได้หรือบ่ได้
มาเบิ่งตัวนี้ เฮ้ย นี่มาเบิ่งตัวนี้ ใครอยากเห็นคัก
เกิดหยังขึ้น
อ้า น้องมวย
อันนี้ตักนา
ป๊าดโต
โอ้ย อย่าเบิ่งของเฮาเด้อ เฮาอาย อันนี้เฮาสิไปกินนำน้องมวยแหละ
อันนี้คือสิแม่นก็แม่นน้องหนูนา
ของปลาแหล่หันตื่น
ไปเห็นทางบ้านใหญ่น่ะ ว่าสิตื่นไปแย่บ่มี
เต็มที่ ไผเต็มที่มันปะลุงเอ้ย
แม่มันบ่ได้ยุบออก
ปลาสร้างคือเป็นแนวนี้พี่น้อง เบิ่งแน่ ครั้งแรกในชีวิตของปลาสร้าง
มาเบิ่งน้องมวยอีกปะลุงเอ้ย
นี่ใครรีบ
บ่ยอมเด้อ มื้ออื่นนี่เฮามาใหม่
โอ้ย เฮียลาเด้
เฮาบ่ยอม เฮาอายหมู่ปานนี่ ชบมือเฮาก็จะอยู่ทงปานนี่
มาเห็นทางใหญ่
ไม่ได้ห้างละพ้น
เพราะว่าตอนนี้ก็สมอาภาควรแหละปะลุง เมื่อก่อนก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็พ้อกันโอกาสหน้าเนาะปะลุงเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญเช่นเก่าเช่นเคยเด้อปะลุงเด้อ สบายดี